รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ภูมิใจเสนอ กฎหมายคลายเครียดปี 3
จัดเลยเอาแบบไฟซีนอนสีฟ้าเลยนะ แล้วโหลดเตี้ยๆเนี่ยแม็กขอแบบขอบบางๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวปิดถนนเลย แค่นี้นะ
พี่ตูนแต่งรถด้วยเหรอคะ
ใช่
แล้วคืนนี้ก็ยังจะไปปิดถนนอีก
ปิดถนนดิก็จะไปซิ่งรถเดี๋ยวมาถึงก็ถามนู่นถามนี่ทักทายคุณผู้ชมก่อนได้ไหม
โอ้ ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายคลายเครียดปี
ปี 3
3 กับเราสองคนนะครับ ผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับ
และโบกี้พิมพิสารนวสายศรีค่ะ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ข้อกฎหมายแบบง่ายๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ
ใช่แล้วแหละค่ะแต่ว่าพี่ตูนแข่งรถบนถนนมันผิดกฎหมายนะ
อะไรอีก มันจะไปผิดกฎหมายได้ไงกี้ก็พี่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่ตูนเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพาพี่ตูนไปเจอกับพี่ทนายวิรัตดีกว่าจะได้รู้ไปเลยว่าปิดรถแข่งถนนเนี่ย
ปิดถนนแข่งรถ
นั่นแหละมันผิดกฎหมายพี่ตูน
มันไม่ผิดหรอกก็พี่เนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวพอเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่ทนายวิรัตดีกว่าพี่ตูนจะได้รู้สักทีว่ามันผิดหรือว่าไม่ผิดกฎหมายโอเคนะ
ไม่ฟังกันเลยอ้าวโอเคไปเจอก็ไปเจอกันเลยไปเจอกับพี่ทนายวิรัตกันครับ
ดีเลยค่ะ
ช่วงเปิดประเด็น
เข้าสู่ช่วงเปิดประเด็นค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมายกับเรากันแล้วค่ะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทนายวิรัตหวังปิติพานิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิรัต
สวัสดีครับ
พี่วิรัตค่ะหนูขอฟ้องเลยค่ะอยากรู้มากเลยว่าถ้าไปแข่งรถบนถนนหรือว่าทางสาธารณะแบบนี้
ครับผม ยังไงเอ่ย ครับ
ผิดกฎหมายไหมคะเพราะได้ยินว่าพี่ตูนจะไปแข่ง
นะว่าไงเอ่ย
นี่ เดี๋ยวพี่วิรัตนิดนึงฮะก่อนที่จะตอบเรื่องทางสาธารณะ
อ้าว
ครับ
ที่จะไปแข่งที่โทรคุยกับเพื่อนเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่า
แข่งในเกม
อ้าว
ผมเนี่ยนัดเพื่อนแต่งรถแล้วก็แข่งกันในเกมขับรถ
ครับ
ไม่ได้ไปแข่งบนถนนหลวงหรือทางสาธารณะเลย
โอ้ยก็ไม่
อ่า
ก็พยายามจะบอกจะอธิบายแล้วก็ไม่ฟังไงเมื่อกี้
บอก โอ้ยหาอะไรมาคุ้มหน้าได้ไหมเขิน <laughs>
ก็ สรุปว่า เล่นจนไฟฟ้าหมดนี่นะครับ ก็ไม่ผิด
เพราะว่าเป็นในเกมนะ
ค่ะ
เออใช่
ฮะแต่อย่างที่น้องถามฮะถ้าเป็นบนถนนจริงๆนะครับความผิดยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้โดยปกติแล้วถนนเนี่ยเขาก็ไว้คือสัญจรไปมานั่นแหละครับเขาไม่ได้ประสงค์ให้ไปแข่งกันนะครับ แต่ถ้ามีการแข่งกันเนี่ยกฎหมายเขาห้ามเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งใคร เป็นเขาเรียกขับในขณะนั้นนะครับเป็นการแข่งเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรับโทษนะครับคือโทษจำคุก3เดือนแล้วก็ปรับสูงสุดถึง 10,000 บาท
แล้วโทษต่างกันไหม
นะครับ
อืม
ฮะระหว่างรถจักรยานยนต์รถยนต์หรือว่ารถประเภทต่างๆ
เหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นการขับรถในทางซึ่งเขาห้ามไว้
อืม
ยกเว้นครับว่ามีกรณีที่เขาอนุญาตให้อย่างเช่นมีการแข่งรถกันในบางกรณีอะไรเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไป
อืม ค่ะ อ๋อ
ที่เป็นการเปิดให้แข่งอย่างเป็นกิจลักษณะเลย
นะครับ ใช
ค่ะ
่ใช่ครับ
อันนี้สามารถทำได้
อ๋อแล้วอย่างนี้คือก่อนที่จะไปแข่งเนี่ยมันก็ต้องมีการแต่งรถกันก่อนอยากรู้ว่าถ้าแต่งรถเอาเป็นว่าอย่างล้อแบบเนี้ยใส่แม็กใหญ่ๆที่มันเกินคันรถออกมาแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายไหมคะ
ครับ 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 คืออย่างนี้พวกการเปลี่ยนล้อรถเปลี่ยนไฟอะไรต่างๆเนี่ยครับสามารถทำได้
ครับ อ๋อ
อืม
เพียงแต่ว่านะครับเราส่วนใหญ่ที่เรามีพลาดกันคือว่าถ้าเราเปลี่ยนไปตามรุ่นของมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไปเปลี่ยนแบบเช่นล้อใหญ่เกิน
หรือเล็กเกิน
เล็กเกินนะครับคือโดยหลักก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ารถทุกคันเนี่ยมันมีการไปจดทะเบียนรายการเอาไว้
อืม
ครับ
นะครับการจดทะเบียนรายการก็เท่าว่ามันจะต้องเป็นไปตามนั้นนะครับมันจะมีสภาพความปลอดภัยถูกไหมแต่เวลาที่น้องไปเปลี่ยนเช่นไปทำให้ยางมันใหญ่ขึ้นหรือมันเล็กลงเนี่ยอย่างนี้ถือว่ากฎหมายเขาบอกว่าผิดนะครับซึ่งตรง
อืม
อืม
นี้มีโทษก็คือปรับ
ค่ะ
2,000 บาท
แสดงว่าด้วยเจตนาของความผิดเนี้ยคือมันไม่ปลอดภัย
ครับ ใช่ใช่เพราะว่ามันมีคือกฎหมายเขากำหนดว่ามันมีจดตามรายการนี้ไว้นะ
อา
อืม
ครับแต่เราไปเปลี่ยนแปลงคือไปเปลี่ยนเช่นไฟทั้งเขาให้เป็นสีสว่างอะไรเงี้ยครับอันนี้ไปเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีม่วง
อ๋อสีฟ้า
เป็นไฟซีนอนบ้าง
อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็มีความผิดซึ่งตรงนี้เป็นโทษปรับ
อืม
แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยอย่างเช่นบางคนไปแต่งท่อโอ้โฮ
เออ
ครับ
ท่อแบบดังมาเลย
โอ้โฮเสียงดัง
ครับ
เด็กแว้
มาก
ครับ
นหรือว่ารถยนต์ที่ไปท่อแบบบึ้ม
ครับ ครับ
บ้านสั่นเลยอะ
ครับ
ๆแบบนี้ความผิดเท่าเทียมกันไหมครับ
<chuckles>
คืออย่างนี้ถ้าเป็นการไปดัดแปลงก็ผิดหมดเพียงแต่ว่าถ้า
ค่ะ
อืม
เกิดในกรณีที่ดังอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือดังแล้วทำให้เกิดความรำคาญกับคนอื่นเช่นเราขับแล้วไปในถนนแล้วก็ดังลั่นเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แถว
อืม
อย่างเงี้ย
ชาวบ้านก็อวยพรตามหลังมา
ใช่ อย่างนี้ก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยคือทำให้เขาเดือดร้อนรำคาญนะครับซึ่งเป็นก็จะระหุโทษนะ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
อ๋อแปลว่าจะโดน2กระทงเลย
ครับ ใช่นี่
อืม
2,000ก็โดนด้วย
ใช่นี่เรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้ต้องดูก่อนว่าเขามีความผิดขนาดไหนแต่ส่วนใหญ่ถ้าขับรถแรงๆเสียงดังๆแบบเปิดจริงๆมีประเภทเปิดเสียงเพลงดังลั่นก็มี
ค่ะ อา
โอ้โฮบางคนเปิดกระจกแล้วลำโพงอ่ยู่
ใช คือเปิดเผื่อแผ่คนอื่นด้วยอย่างนี้ก็มีความผิด
ใช่แล้วอย่างงี้คือที่บอกว่าปรับ2,000บาทถ้าเขาทำรถเนี่ยผิดหลายๆรายการอย่างทั้งรถทั้งไฟแบบคือครบเลยก็ยัง2,000ไหมคะหรือว่าเป็นรายการละ 2,000
ครับ ครับครับ เขาก็จะมีรายการไปก็ปรับไปนะครับ
อ๋อแต่ละรายการ
ทำไมจะเหมาจ่ายเหรอ <chuckles>
<chuckles> แต่ละรายการนี่ราคาเท่ากันไหมคะอ้าวเผื่อค็นแต่งรถอยากรู้
ก คือถ้าเป็นการเรื่องดัดแปลงก็เป็นเรื่องถ้าไม่ไปตามที่จดรายการไว้ก็ 2,000 นะครับแต่นี้
อา
ครับ
เป็นดุลพินิจของตำรวจว่าคือไม่เกิน 2,000 นะแต่อาจจะปรับ500 1,000 ก็สุดแล้ว
อ๋
อืม
แต่
อคือโทษ
นะครับ
ค่ะ
สูงสุดเนี่ย2,000 บาท
แต่ส่วนใหญ่เขาก็
อ้อ
จะเขียนเป็นในครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นความผิดครั้งเดียวนะครับ
ถ้าเป็นความผิดทำซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยล่ะครับ
อันนี้ก็ควรจะโดนนะครับ
อืม ก็เหมือนกับว่าแต่งมาแล้วจ่ายเงินไปแล้วก็รอจับใหม่จ่ายใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ไหมคะ
ก็ ก็ถ้าเกิดมันก็เป็นการเขียนใบสั่งซ้อนก็มี
ยังไงครับ
นะครับก็คือว่าพอโดนไปแล้วใช่ไหมครับก็ยังคือ
อืม
ยังไม่แก้ไข
ยังคง ไม่แก้ไขใช่ไหมครับแต่ถ้ามันอยู่ในระหว่างทางเช่นเราโดนจับตรงนี้แล้วไปอีกข้างหน้าแล้วโดนจับอย่างนี้ยังอนุโลมได้ว่า
อ
อื
เราถูกจับืแล้วแต่
ม
ม
ถ้าว่า ยังสมมติว่าวันนี้คุณยังไม่แก้ไขวันพรุ่งนี้คุณยังเอาขับมาอีกอย่างนี้เขาก็จะมีการเขาเรียก ใบสั่งสอน
แล้วอย่างกรณีที่สมมุติรถบางคันบางรุ่นเช่น
ครับ
บางคนขับซูเปอร์คาร์
อืม
ท่อเนี่ยมันดังโดยธรรมชาติอยู่แล้วแล้วถือว่ามีความผิดโทษฐานสร้างความรำคาญเดือดร้อนให้คนอื่นไหมครับ
อ่า คือโดยหลักแล้วเนี่ยมันท่ออะไรต่างๆผมว่ามันก็ต้องปรับให้มันเสียงไม่ดังอ่ะแต่ถ้าเป็นทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยผมว่ามันก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละนะครับถ้าถึงเป็นซูเปอร์คาร์ก็จริงนะครับแต่ว่าการที่ทำให้ส่งเสียงดังเนี่ยมันก็ก่อความรำคาญคนอื่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็น
นะครับ
อืม
ในที่ที่แบบโหก็ต้องการความเงียบสงบด้วย
อืม
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเรื่องนี้นี่คือมีรายละเอียดอีกเยอะแล้วก็ยาวค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนช่วงนี้เราไปชมละครสมมุติส่วนช่วงหน้าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมพูดคุยกันค่ะติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
นะฮะ
ปิดถนนขนาดนี้ น่าจะมีรถแรงๆบ้างนะเลตตี้นะ
แล้วพี่คิดว่ารถพี่แรงเหรอะคะ
โอ้โห ใจถึงอย่างเดียวเครื่องยนต์ก็ไม่สำคัญน้อง
แล้วปิดถนนเลยเหรอพี่โดมไม่กลัวตำรวจจับเหรอพี่วันนี้ด่านก็เยอะนะ
โอ้โห you know this is รังสิต you know รังสิต
รังสิตแล้วพี่จะแข่งกับใครอะคะวันนี้
มองปาดซ้ายปาดขวาสงสัยมีแต่พวกปอดแหกโหรู้จักพี่โดมทอเรโต้น้อยไปแล้วโอ้โห รถสวยดีที่ไหวหน้าอ่อน
ก็นิดน้อยเนี่ยเพิ่งถูกหวยมาว่าจะหาเดิมพันเอาไปโหลดเตี้ยทำไฟซีนอนแล้วก็ล้อโตๆอ่ะ
โหล้อโตๆด้วยไฟซีนอนอีก
เบาหน่อยลูกเลตตี้เบาหน่อยลูกให้เกียรติเจ้าของรถหน่อยลูก ไหนที่ว่าแต่งมาเดี๋ยวคอดูหน่อยดิ นี่เองไปแต่งรถร้านไหนวะดูแล้วไม่เท่าไหร่ดีหว่า
ลืมบอกไปรถเราเนี่ยเพิ่งไปทำเครื่องเสียงมาเนี่ยลำโพงดังกระหึ่ม
จัดมาสักหนึ่งบทเพลงสิ
เป็นบ้าอะไรของมัน
บ้าเหรอพี่โดมเต้นบ้าเต้นบออะ
อะไรเนี่ยฮะ วันนี้มาแข่งรถไม่ใช่ไง ให้เกียรติหน่อยเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยฮะ
เครื่องเสียงเขาดีไปหน่อยพี่เคิร์ม
ขึ้นรถ
ไป เอ้ยหน้าอ่อนเรามาแข่งรถหาเงินใช้กันเปล่าเดิมพันสัก50,000เป็นไง
50,000นะเหรอ500ใครไม่มีเลยมีให้ยืมหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
โอ้โห ไอ้นี่มาอวดรถหรือมายืมเงินวะเฮ้ยถ้าเองพูดขนาดนั้นข้ากลับบ้านไปนอนกอดเมียข้าดีกว่ามั้ง
ช้าก่อน งั้นเรามาแข่งรถกันกติกาไม่มีอะไรมากหรอกใครชนะเอารถไปเลย
เอ้าพูดอย่างนี้ข้าชอบนะเว้ย
อย่างนึงอ่ะแต่ข้าชนะนะแต่ขอเมียแกด้วยแล้วกัน ขาวดีอวบที่ข้าชอบว่ะ
แข่งเลยพี่แข่งเลย
โอ้ยเลตตี้ทำไมเลตตี้อยากเข้าเกมโดยทั้งที่ไม่จำเป็น
บ้าพี่อย่าคิดมากแข่งเลยพี่รถคันนึงเลยนะคิดดู
รถคันนึงเลยเหรอ มาเลยหน้าอ่อนเจอกันเสาไฟหน้าเลย
โอเคได้เลย
ทั้งสองคนพร้อมไหม
เอ็งรู้ไหมว่าทำไมข้าฉายาว่า Drift King
ของ Drift King อะไรข้าไม่สนใจหรอกเว้ย
พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมแล้วระวัง
ไปซิ่งกันสิเว้ย
ไป
เฮ้ยไม่ไปอ่ะเฮ้ยเหยียบเร่งแล้วอ่ะ เฮ้ยโอ้ยไปไกลแล้ว
อะ นี่ไงบอกแล้วเพราะพี่ไม่ยอมใช้น้ำมันเครื่องโตเกียวพอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแบบนี้พี่แพ้แน่ๆเลยอ่ะงั้นตีว่าตีเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปอยู่กับพี่เขาดีกว่าเนาะไบร
เลตตี้ทำได้ลงคอโอ้โห รถบ้าเอ้ยทำไมไม่ไปวะเนี่ยเสียทั้งคนเสียทั้งเงินเฮ้ยเสียทั้งรถอีกต่างหาก
โอ้ยรถพี่สวยจังเลยอะค่ะ
ธรรมดาครับน้องลิตตี้ครับ
หุยดีจังเลยโอ้ยอย่างนี้ชนะแล้วได้ทั้งรถได้ทั้งหนูเลยดิ
พี่ชอบอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ด่านป่ะ
เฮ้ย
ตำรวจอะ
เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย
แล้วรถพี่แต่งเยอะมากเลยอะจะโดนไหมอะ
เอาไงดีวะเนี่ย สวัสดีครับคุณตำรวจ
โอ้โห รถแต่งแบบนี้ไหนลงมาคุยกันก่อนขอผมตรวจสภาพรถหน่อยครับว่ามีดัดแปลงอะไรมาบ้าง
คุณตำรวจครับปล่อยผมไม่เถอะ ถือว่าปล่อยนกปล่อยการถผมไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะเลยครับ
หนูไม่เกี่ยวนะคะหนูติดรถเข้ามาเฉยๆอะ
ช่วงเล่าประเด็น
กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะในช่วงเล่าประเด็นนะคะ ช่วงนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษ คุณซีนิพสิทธิ์พานุชิตพุทธิวงศ์ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับน้องซีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าคุณคุ้นๆมากเหมือนเคยเห็นในรายการช่องของเรา
อ๋อแน่นอนฮะผมว่าขับรถผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสตูบ่อยๆ แล้วก็โบกเรียก
ะ เดี๋ยวนะ
เคยขึ้นกันไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่
ขับแท็กซี่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ทำรายการอะไรฮะแนะนำนิดนึงฮะ
เออ รายการจุมเรียบซัวคแมร์ครับ on air ทางช่อง ETV นี่แหละนะครับ ก็
อืม
นะจะได้ดูแล้วก็ได้ความรู้เรื่องของภาษากัมพูชาด้วย
ค่ะ
อ๋
อ๋
อ่ะอืม
อก็บ้านใกล้เรือนเคียง
อ
ใช่
ถือว่าเป็นรายการพี่รายการน้องกันแต่
ค่ะ
ครับ
วันนี้ไม่ได้ให้คุยเรื่องภาษากัมพูชานะ
ไม่ไม่ไม่
จะมาคุยเรื่องของการขับขี่
ใช่
อืม
มีข้อสงสัยอะไรยังไงบ้างคุณว่ามาเลย
คือเป็นเรื่องที่แบบว่ารายละเอียดยิบย่อยบางทีเราซื้อรถมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
ทนายครับคือผมสงสัยอย่างหนึ่งคือซื้อมาปุ๊บหลายคนจะเห่อคือแต่งแน่นอน
ใช่
อืม
เราก็จะไปเปลี่ยนอย่างเช่นเรื่องของไฟอันนี้คือผมสงสัยผมเคยเปลี่ยนเป็นไฟทับทิม
อ่า
สีแดง
ไฟทับทิมเป็นไงฮะคุณขยายความนิดนึง
ไฟทับทิมจะเป็นส่วนที่เติมเข้าไปในท้ายช่วงท้ายรถนะครับซึ่งมันจะให้ความสว่างมากขึ้น
อืมครับ
เป็นไฟดวงที่4เอาไว้ง่ายเพราะว่าปกติไฟเบรกจะมี3ดวงใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ครับ
เราติดไฟทับทิมเพิ่มเข้าไป
อ๋อ
อันเนี้ยมีความผิดไหมฮะ
เพื่อความสวยงามใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อความสวยงาม
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วรถทุกคันเนี่ยเขาจะต้องมีการจดทะเบียนกันไว้ว่า
ครับ อืม
รายการมันมีอะไรบ้างนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนี้ดีกว่า
ครับ
ถ้ากรณีที่เราไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปเพิ่มเติมซึ่งไม่อยู่ในรายการที่เขาจดเอาไว้เนี่ยอย่างนี้ก็มีความผิดละนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีโทษปรับนะครับซึ่งมีโทษปรับสูงสุดคือ2,000
อืม
บาท
อย่างที่บอกไปข้างต้น
อ๋อ ใช่
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เพิ่มความสว่างจนรำคาญสายตาคนอื่นก็มีโทษเช่นกัน
ครับ ใช่เพราะมันไม่ได้อยู่ในรายการคือส่วนใหญ่อะที่เป็นตำรวจอะไรเขาจะไม่ได้ค่อยเขียนข้อความนี้บางทีอาจจะเขียนอะไรซึ่งในกฎหมายมันเป็นเรื่องของการที่ ไปติดตั้งโดยที่มันไม่มีการจดทะเบียนเอาไว้นะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นความผิดทั้งหมดนะครับ
อืม อ
อ๋อ
ื ม
เพราะนั้นคุณเอาออกเลยไฟทับทิมน้ำทับทิมเนี่ยได้ติดรถไว้แต่ไฟทับทิมเอาออกซะ
คือเราก็ดื่มได้ใช่ไหมเวลาขับรถติดติดดื่มให้
เออ
ครับ
อ่องคอไม่ใช่พี่ไอ้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผม
เออ
ครับ
นะมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาโดนตำรวจเรียก
เออ ครับ
โลโก้
เออ
โลโก้ยี่ห้อของรถยนต์นั้นๆที่เขาเอาออก
ครับ
อืม
แค่เอาออก
ครับ ครับ
อย่างเดียวอันนี้
โอ้ยนี่เห็น
ครับ
ผิดกฎหมายไหมฮะ
บ่อย
ก็ผิดครับเพราะว่ามันไม่มันเหมือนว่าเขามีตราที่คือเวลาที่จดทะเบียนเนี่ยมันจะต้องมีไว้ครบเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น
อ้าว ฮะ
อืม
มีอะไรไว้ก็ตามนั้นแหละครับ
เอาแต่มันไม่ได้มีผลเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เขาจดทะเบียนเอาไว้แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยจับกัน
โลโก้รถ
อ
นะครับเพียงแต่ว่า
อืม
ืม
แต่ถ้าจะถามว่าจริงๆมันต้องมีไหมมันก็ต้องคือต้องมีให้ครบตามที่กำหนดเอาไว้
อ๋อคือสมมุติว่ามี100
ครับ
ชิ้นก็ต้อง100 ชิ้นตามนั้นเกิน
ใช่ใช่
อืม
หรือขาดไม่ได้เลย
หรือจะเปลี่ยนอย่างเช่นถ้าเป็นยางล้อยางหรือว่าอะไรต่างๆไฟท้ายเนี่ยมันจะมีระบบที่เขามีรูปแบบไว้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วเพื่อนคุณเอาโลโก้ออกทำไม
เพื่อความเท่ให้มันโล้นๆให้มันหน้ามันดูใหญ่กระจังหน้าใหญ่ขึ้นดูเงาเงา
เบื่อแล้ว เหรอ ไม่ใช่ว่าแบบเป็นรถญี่ปุ่นแล้วไปเปลี่ยนเป็นโลโก้รถยุโรปแทนอะไรอย่างงี้
เอออันเออท่านั้นนะผมสงสัยเหมือนกันผิดเหมือนกันไหมฮะ
ผิดเหมือนกันไหมฮะ
นี่ก็อาจจะมีความผิดเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางทีเห็นว่าบางคนชอบไปติดอะไรหน้ารถเหมือนกัน
อื
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนั่นนะครับเพราะว่ามันทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะเปลี่ยนแปลงอะไรดัดแปลงต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อเหมือนกับในละครเมื่อกี้
จะมาเอาตุ๊กตาอะไรห้อยเฮ้ยหรือเสริม
บางคนทำสปอยเลอร์
เออ
อะไรเงี้ย
ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยดี
ผ้าเขาไม่แห้งหรือ
ค่ะ
อืม
เปล่าเลยแบบ
เออ
<laughs> ตากท้าย
โอ้
<laughs> ช่วย
รถ
นะครับแต่เอาเป็นว่าง่ายๆ
ตากช่วยตาก
ฮะ
เลยครับสรุปก็คือทำอะไรให้เหมือนเดิมนั่นแหละดีที่สุดนะ
ครับ
อืมไม่งั้น
ครับจะเปลี่ยนสียังต้องไปคือถ้าเราเปลี่ยนเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องไปแจ้งนะครับ
อืม
เออ
ว่า
ค่ะ
จริงจริงจริง
เราเปลี่ยนสีอะไร
อ๋อ
ขนาดสีนะที่ไม่เลื่อนเครื่องความปลอดภัยเลยนะยัง
อ๋อ
ครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเวลาที่เรื่องของอาชญากรรม
ต้องแจ้งเลย เออเผื่อไปปล้น
อ๋อ
อ๋อใ
มาอย่างนี้
ใช่แล้วเวลาที่เขาจะตามเนี่ยเขาจะตามยังไงสมมติว่าเขาเห็นว่านั้นรถสีดำ
ช่ๆ
ครับ
อืม
ปรากฏว่าวันถัดมาไปแก้เป็นสีแดงแล้วเขาจะ
อืม
อืม
ไปตามยังไงอ่ะถูกไหมฮะมัน
อืม
อืม
ก็ความ
อืม
ถือว่าอาจจะมีพฤติกรรมที่ส่อพิรุธได้
ใช่ใช่
อืม
ครับ
ใช่
อ่ะอีกหนึ่งอย่างเลยคือออกรถมาปุ๊บเป็นป้ายแดงผม
อืม
ครับ
สงสัยอย่างหนึ่งคือป้ายแดงจะมีสองแบบที่
อืม
ครับ
ผมเห็นนะครับแบบที่ปั๊มตาขนส่ง
ครับ ครับ
กับแบบที่ไม่ได้ปั๊ม
ครับ
ขับออกไปปุ๊บเจอเรียก
ครับ
อันไหนความผิดมากกว่ากันฮะ
คืออย่างนี้ถ้าเป็นป้ายแดงมันผิดหมดนะครับ คือป้ายแดงเนี่ยเขาไม่ได้มีไว้ให้เราไว้ขับ
อืม
อ้าว
ครับอ้าว
อ้าว
นะครับคือป้ายแดงเนี่ยหลักการคือเขาห้ามนำลงขับบนท้องถนนอยู่แล้ว
กลางวันก็ไม่ได้เหรอฮะ
ใช่เป็นการส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นเนี่ยเป็น
อืม
อืม
อนุโลมทั้งนั้นแล้วก็ไปเชื่อว่าขับได้เฉพาะกลางวันแล้วก็
อาทิ โอ้เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน
ไม่ใช่หรือว่าตอนเย็นไม่ใช่กฎหมายเขาบอกว่า
อืม
คุณห้ามนำรถเนี่ยขับบนท้องถนนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีป้ายแดงก็ต้องเก็บไว้ก่อนจนได้ป้ายขาวก่อน
ดูเป็นเรื่องที่ทำยาก
อืม
แล้วโดยเจตนาเนี่ยเขาให้ป้ายแดงมาเพื่ออะไรไว้ก่อนครับ
ใช่ใช่ จริงๆก็เป็นการรอระหว่างเพื่อให้จดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะในกฎหมายมันเขียนไว้ชัดว่าห้ามนำป้ายแดงเนี่ยมาขับรถอยู่แล้วนะครับ
อื ม
อ๋อ
แล้วจริงยิ่งช่วงนี้เขากวดขันละนะครับแต่ก่อนยังมีการอนุโลมว่าให้ขับไปช่วงนึงนะแล้วก็อาจจะ
อืม
มีความเชื่อผิดๆว่าขับได้เฉพาะช่วงเช้านะ
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจผิดๆแบบ
อืม
แล้วก็ช่วงเย็นๆรีบ
นั้นเหมือนกัน
ค่ะ
เก็บอะไรเงี้ยไม่ใช่จริงๆแล้วคือห้ามขับหมดเลยนะครับก็มีคน
ครับ
อืม
แย้งเยอะแต่ว่าเอาข้อกฎหมายนะเราพูดถึงข้อกฎหมายก่อน
โอ้โหโอเคก็เข้าใจมากขึ้นอีกหนึ่งอย่างพอซื้อรถมาใหม่ปุ๊บ
อืม ครับ
แน่นอนแดดบ้านเรามันร้อนมากเราต้องติดฟิล์ม
ครับครับ
เออ
พอติดฟิล์มปุ๊บเนี่ยบางคนบอกว่า60 40
ครับ
บางคนบอกว่าเอา80ก็ยังไม่โดนคือฟิล์มแบบไหนที่ไม่ผิดกฎหมายบ้างอะครับ
ครับ จริงๆโดยหลักบ้านเรามันก็คือมันไม่ควรจะเขาใช้ว่าให้พอมองเห็นนะครับ
มีช่วงหนึ่งบอกว่าต้อง50
อืม
เออ
แต่ก็มีการอนุโลมกันบ้าง
ใช่
ครับ
อืม
คือมันไม่ชัดเจนขนาดแบบแต่คือยังสามารถที่จะมองเห็นได้นะครับแต่ถ้ามันกรณีอย่างพวกแท็กซี่อะไรเงี้ยครับก็ต้อง100%เลยคือ ห้ามไปติดฟิล์มเลย
คือให้เห็นข้างใน
อืม
ใช่ใช่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องการอนุโลมได้แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมืดซะจนเราไม่สามารถที่จะเห็นอะไรภายในได้
ชัดเจนใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วถ้าเป็นพวก
ค่ะ
อืม
ฟิล์มปรอทงี้แหละครับ
อืม
ครับเป็น
ผิดไหมฮะ
อืม
ลักษณะครับ
ฟิล์มสะท้อนแสง
โอ้อย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือแต่จริงๆบ้านเราอะถ้าถามผมเองนะผมว่ามันควรจะทำให้มันปิดได้เพราะเราร้อน
ร้อนจริงๆแดดเรา
นะครับ
ค่ะร้อนมาก
แรงเหลือเกิน
และอย่างเรานั่งถ้าเป็นนั่งแท็กซี่เห็นไหมครับแท็กซี่เราจะโห
ใช่ ครับ
โอ
โปร่งเลย
อบ้มาก
ใช่ร้อนเลย
เราจะอยู่ไม่ได้เลยนะครับ
แท็กซี่หลายคนก็บ่นนะขึ้นแท็กซี่ว่าแบบโหร้อนมากแต่คือติดฟิล์มไม่ได้เพราะว่า
ใช่
อืม
ผิดกฎหมาย
เออเขาบอกว่าขอสัก20-30หน่อยก็ยังดี
ครับ
แล้วอย่างงี้เนี่ยคือแบบมันจะมีอีกปัญหาหนึ่งอย่างเรื่องของตอนต้นรายการที่เราได้คุยกันไปเรื่องของการแข่งรถบนทางสาธารณะแบบนี้ตอนดึกๆเชื่อว่าหลายๆคนต้องเจอแน่นอนคือเขาจะออกมาแข่งรถกันเสียงดังซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเยาวชน
อ่า ครับ อืม ครับ
อยากรู้จังเลยว่าพวกเรื่องเนี้ยเขาจะมีกฎหมายยังไงบ้างอะคะ
คือโดยหลักแล้วเยาวชนก็มีความผิดเหมือนกันแหละ
อืม
นะครับแต่วิธีการพิจารณาอย่างเช่นถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 18เนี่ยนะครับก็ยังถือว่าเป็นเยาวชนเขาก็ใช้วิธีการในการตัดสินคดีที่แตกต่างเช่น
ครับ
ถ้าผู้ใหญ่โดนลงโทษนี้เขาสามารถเปลี่ยนโทษได้
ลดโทษ
อืม
อืม
เงี้ยเหรอฮะ
เขาเรียกใช้วิธีว่าเปลี่ยนโทษ
เปลี่ยนโทษคือยังไงครับ
เปลี่ยนโทษอา จจะไม่ใช้วิธีถึงว่า ผู้ใหญ่ต้องติดคุก
ครับ
นะครับถ้าเป็นเด็กก็อาจจะไม่ต้องติดคุกก็อาจจะเป็นเรื่องของการฝึก
อ๋อ
เขาเรียกฝึก
บำเพ็ญประโยชน์เงี้ยเหรอฮะ
อาจารย์หรือว่าจะเป็นการฝึกอบรม
อืม
อ๋อ
หรือว่าไปทำพวกบ้านเมตตากรุณาอะไรเงี้ยนะครับ
เหมือนเข้ากฎหมายเยาวชนแทน
ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้ลงโทษแต่ประเด็นปัญหาอยู่ที่ว่าพอเวลาเด็กเป็นคนขับรถเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
พอขับเสร็จแข่งเขาจะมีการยึดรถ
อืม
เออ
มันจะมีการ
ถ้าผู้ใหญ่ไม่โดนใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าการขับแข่งในทางสาธารณะเนี่ยถือว่าเป็นความผิดนะครับ
อืม
ค่ะ
และของกลางที่ทำผิดก็คือรถนะครับอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เงี้ยก็
อืม
อืม
จะถูกนำเรียกยึดนะครับตรงนี้ก็มีปัญหาเรื่องพ่อแม่นี่แหละนะครับ
อ๋อครับเจ้าของรถนั้นๆเนี่ยมีความผิดด้วยไหมครับ
อืม
ใช่ก็ต้องมาดูก่อนนะครับถ้าพ่อแม่เป็นคนที่เอากุญแจไปให้เลย
อ๋อ
อย่างนี้เนี่ยก็โดนยึดแน่นอนครับเพราะว่าถือว่าพ่อแม่อนุญาตให้เขาไปขับแต่ก็จะมีประเด็นที่อย่างเช่น
อา
ค่ะ
พ่อแม่บางคนไม่รู้จริงๆก็คือ
ลูกแอบเอารถไป
อย่างเงี้ย
อืม
พ่อแม่ก็สามารถที่จะไปขอรถคืนได้
แล้วการขอคืนเนี่ยต้องเสียค่าปรับเพิ่มเติมจากการโดนทีแรกไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะวุ่นวายนิดนึงตอนนี้ต้องยื่นคำร้องต่อศาลละครับ
โอ้ โอ้เหรอฮะในการ
อ๋อ
ใช่
ขอรถคืนเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ต้องยื่นก่อนแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มีการสืบพยานว่าตนเองเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อ
เป็นผู้ที่เสียหายจากการที่
ืม
ใช่
ลูกเอารถไปขับเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่คุณยื่นกุญแจให้อยู่แล้วหรือว่าอ้าวซื้อให้น้องกี้ไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับอย่างนี้ถือว่าคุณสนับสนุนละ
พี่วิรัตคะแล้วอย่างนี้ค่ะในละครเขามีเรื่องของการเดิมพันมาเกี่ยวข้องด้วยอย่างนี้มีความผิดไหมคะ
ครับ คือถ้าเป็นการเดิมพันก็ผิดเรื่องพรบการพนันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ก็มาดูว่าเขาใช้เงินใช้ทองอะไรหรือเปล่านะครับถ้ามี
ครับ
อืม
ความผิดก็เป็นเรื่องพรบการพนันไป
พรบการพนันเนี่ยเมื่อมันมาใช้รวมกับการขับขี่บนทางสาธารณะเนี่ยจะถือว่าเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระกันไหมฮะ
นะครับ ครับ ครับ คือโดยหลักถือว่าเป็นกรรมเดียวกันนะครับเขาก็คือเป็นการแข่งแล้วก็มีเรื่องพรบการพนันแต่ว่าตรงนี้แล้วแต่ดุลพินิจนะบางทีท่านบางท่านก็แยกเลยนะครับถือว่าเป็นแต่ละกรรมไป
อ๋อ คือหรือจะแยกหรือจะรวมก็ได้แต่มันจะไม่ได้ทำให้ความผิดในเรื่องการขับขี่
นะครับ ครับ
double รุนแรงขึ้นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับก็คือว่าส่วนใหญ่ที่เขาจะดำเนินคดีอาจจะแยกกันแล้วก็มีแล้วแต่ครับบางทีเขามองว่ามันเป็นเรื่องการพนันด้วยและเป็นเรื่องของการแข่งขันด้วยอะไรก็
อืม
ครับ
ว่ากันไปนะครับ
ชัดเจน
คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องของการดัดแปลงรถแล้วนะคะเรายังมีการดัดแปลงอีกอย่างหนึ่งด้วยแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันในช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยค่ะ
ช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วย
คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะนี่คือช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยอย่างที่น้องเบอร์กี้เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วนะครับว่านอกจากเรื่องของการดัดแปลงสภาพรถแล้วเนี่ยวันนี้เรามีกฎหมายต่างประเทศที่ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเขาระบุไว้เลยว่าการแปลงเพศสภาพของตนเองนั้นผิดกฎหมายครับไม่ว่าจะจากชายเป็นหญิงหรือหญิงเป็นชายล้วนแล้วแต่ผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะฮะเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับพี่ทนายครับ
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องทางศาสนานั่นแหละนะครับในศาสนาของทางมุสลิมเนี่ยเขาก็
อ๋อเป็นกฎหมายอิสลาม
ใช่เขาไม่อนุญาตให้มีการแปลงเพศแหละนะครับเพราะว่ามันมีปัญหานะครับตรงที่ว่าเขากำหนดเอาไว้นะครับอย่างเพิ่งไม่นานมาเนี่ยผู้หญิงนี่มีเพิ่งอนุญาตให้มีการขับรถด้วยซ้ำนะครับก็เขาจะมีกฎของเขาอยู่ซึ่งนี้ว่าก็เป็นเรื่องกฎหมายเฉพาะเข้าไป
ค่ะ เออใช่
ครับแล้ว
นะครับ
อืม
ถ้าแปลงเพศแล้ว
ครับ
เปลี่ยนศาสนาอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
ครับก็เป็นเรื่องของเขาไปนี่ไม่มีปัญหาเขาจะแปลงเพศแล้วไปอยู่ประเทศอื่นมันก็ไม่มีปัญหา
อ
แต่ภายในประเทศนี้
ืม
ใช่เขาคงไม่ได้
แล้วถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่แปลงเพศแล้วมาเที่ยวที่นี่ล่ะ
มีอาจจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะไปอย่างไป UAE อะไรต้องเช็คให้ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบางที เสื้อฟุตบอลบางที่ยังห้ามใส่เข้าไปในประเทศเขาเลย
ใช่เรื่องของสปอนเซอร์
ใช
อ๋อ
เรื่องของอะไร
่ใช่ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าเขามีกฎหมายที่แตกต่างเพราะว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงเพศสภาพอย่าง
ครับ
อืม
บ้านเรายังโอเคยังรับ
ค่ะ
โอ้บ้านเรานี่เต็มที่เลย
ได้ ยังเต็มที่นะครับแต่ว่าบางทีเราเขียนว่าเราเป็นชายแต่พอที่เราเข้าไปในเป็น
เออ ค่ะ
immigrator ของเขานะครับก็
อา
ตม.เขา
มีปัญหาเขามันจะไม่ตรงกับเพศสภาพละ
อาจจะถูกส่งกลับหรืออาจจะ
อืม
ใช่
ร้ายแรงกว่านั้นอาจจะถูกจับได้
ใช่ใช่ถูกดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมงั้นถ้าอยากจะไปเที่ยวเราอาจจะต้องแมนๆไปเที่ยวประมาณนั้น
ครับก็
ศึกษาให้ดีดีกว่าศึกษาให้ดีว่าจะไปไหน
ครับ เพราะใช่เราต้องดูก่อนว่าประเทศนั้นเขามีอะไรทุกประเทศนะครับในโลกนี้เราก็
ครับ
ค่ะ
ต้องศึกษาก่อนนะครับ
อืมอันนี้สงสัยอีกหนึ่งอย่างคือ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นประชากรของที่อาหรับเอมิเรตส์เสร็จปุ๊บ
ครับ
เขามีความอาจจะไม่ตรงเพศแต่ไม่ได้แปลงเพศนะฮะแต่แสดงท่าที
ครับ ครับ
อ๋อตุ้งติ้ง
ที่
ครับ
หน่อย
ตรงข้าม
ครับ
อ้อ
กับเพศสภาพตัวเองอัน
ครับ ครับ
อ๋
เนี้ยผิดกฎหมายไหมฮะ
จริงๆมันก็มีนะมีแต่ว่ามันก็
อ
อืม
คือเราไม่ชัดเจนแต่ว่าถ้า
ฮะ
อืม
เป็นการแปลงเพศเนี่ยมัน
มันมีหลักฐานวัตถุว่างั้น
ใช่ใช่ใช่แต่
อ่า
อืม
ว่าถึงขั้นแบบเป็นนิดหน่อยๆผมว่ามันก็น่าจะ พออนุโลมได้มั่งเออ
อาจจะบอกว่าเอ้ยก็บุคลิกฉันเป็นแบบนี้
ใช่ใช่แต่โดยหลักแล้วในคือในประเทศในพวกอาหรับหรือว่า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
พวกมุสลิมอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกำหนดไว้ค่อนข้างจะ
อืม
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ
ละเอียด
ใช
ใช่
เป็นเรื่องกฎหมายศา
่เพราะจะ
ใช่
สนานะครับ
มีแบบเห็นได้ยินอยู่ว่าโดนจับไปปาหินใส่แบบนี้ก็มี
มีเรื่องขนาดนั้นใช่นะครับ
ก็ต้องระวังนะฮะถ้าจะไปไหนก็ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายของสถานที่นั้นๆให้ดีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้กันไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะในเรื่องของการดัดแปลงสภาพรถเรื่องของการแข่งบนทางสาธารณะแต่ว่าสำหรับใครนะคะที่กำลังเล็งอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะแต่งตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยเอาเป็นว่าแค่พอสวยงามแต่ไม่ผิดกฎหมายนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทนายวิรัตแล้วก็พี่ซีที่มาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ผม
ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv ค่ะ หรือถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ส่งมาได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนและทีมงานรายการกฎหมายคลายเครียดปี 3 ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม